ณ บ้านป่าแห่งหนึ่ง ห่างไกลความเจริญ ทางการก็ยากที่จะเข้าถึง จึงมีโจรป่าชุกชุมมาก ชาวบ้านถูกโจรขึ้นบ้านไม่เว้นแต่ละวัน ผู้นำหมู่บ้านจึงเรียกลูกบ้านมาประชุม ว่าจะหาทางป้องกันยังไงดี มีหลายคนเสนอว่าให้เลี้ยงหมาไว้เฝ้าบ้าน น่าจะดีที่สุด เมื่อทุกคนเห็นตรงกัน จึงได้ไปหาหมามาเลี้ยงแทบทุกหลังคาเรือน ยกเว้นบ้านที่เลี้ยงแมว เพราะกลัวมันจะกัดกัน ตั้งแต่นั้นก็ไม่มีโจรขึ้นบ้านอีกเลย จนวันหนึ่ง ได้มีชายขายเนื้อจากต่างถิ่น อ้างว่าตนเป็นนายพราน เมื่อล่าสัตว์มาได้ก็จะนำมาแล่ขาย โดยตระเวนขายไปตามหมู่บ้านเรื่อยๆ ชายขายเนื้อตะโกนเรียกลูกค้าไปตามบ้านเรือนที่ตนเดินผ่าน ชาวบ้านเห็นก็เรียกซื้อมาทำเป็นอาหาร จนเนื้อแทบไม่พอขาย เมื่อขายหมดแล้วก็ปักหลักอยู่ที่ชายป่า โดยกินนอนอยู่บนเกวียนของเขา ส่วนวัวที่ใช้เทียมเกวียน2ตัว เขาก็ผูกไว้ใกล้ๆที่พักนั่นเอง โดยมีน้ำท่าและหญ้าให้มันกิน จนกว่าเขาจะกลับไปล่าสัตว์อีก นายพรานวัยกลางคนออกเดินทางเข้าไปในป่า พร้อมอุปกรณ์ครบมือ รวมถึงเสบียงอาหารที่นำติดตัวไป พอตกเย็นก็ได้เนื้อออกมาทุกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นเก้ง กวาง เนื้อทราย หรือว่าสัตว์อื่นๆ พอหามาได้เขาก็จัดการแล่ให้เรียบร้อย พร้อมนำออกมาขายตามหมู่บ้านต่างๆ เขาทำแบบนี้เป็นประจำ จนสัตว์ป่าเริ่มล่อยหลอหายากขึ้นทุกวัน บางวันเขาก็หาไม่ได้เลย ทำให้เขาคิดหนัก ครั้นจะกลับบ้านก็กลัวเมียจะด่า เขาคิดอยู่นานว่าจะไปล่าเนื้อที่ไหนดี แล้วนายพรานก็หวนคิดถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่ง นั่นก็คือหมู่บ้านที่มีการเลี้ยงหมาไว้เยอะ เมื่อคิดได้ดังนั้น เขาก็ออกเดินทางย้อนไปที่หมู่บ้านดังกล่าว ปักหลักรออยู่นอกหมู่บ้าน พอตกดึก เขาก็ย่องเข้าไปในหมู่บ้าน เมื่อเห็นเป้าหมายก็จัดการเป่าลูกดอกใส่หมาของชาวบ้านทีละตัว แล้วก็นำออกมาไว้ที่พักของตน ก่อนจะทำการลวกน้ำร้อน และถลกหนังของมันจนขาวโพลน คล้ายเนื้อสัตว์ทั่วไป แล่ตามปกติ แล้วก็นำไปตะเวนขาย เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ชาวบ้านไม่รู้ก็คิดว่าเป็นเนื้อสัตว์ป่า ก็เรียกซื้อกันยกใหญ่ เมื่อกลับถึงบ้าน เขาก็ได้บอกกับเมียอย่างภูมิใจว่า นี่แก ต่อไปนี้นะ ข้าน่ะไม่ต้องเข้าป่าล่าสัตว์แล้ว อ้าว ทำไมล่ะจ๊ะพี่ ไม่ล่าในป่า แล้วจะไปล่าที่ไหนล่ะ ก็ล่าในหมู่บ้านนั่นไงล่ะ ภรรยาทำหน้างง ในหมู่บ้านจะมีสัตว์ป่าได้อย่างไรกัน ก่อนที่สามีจะบอกว่า เขาเข้าไปล่าหมาในหมู่บ้าน เอามาหลอกขายแทนเนื้อ ซึ่งชาวบ้านก็ไม่รู้ แถมยังขายดีกว่าเนื้ออีกด้วย อะไรนะ พี่ไปฆ่าหมาชาวบ้าน เพื่อมาหลอกขายให้พวกเขางั้นหรือ ก็เออนะสิ ไม่งั้นข้าจะมีเงินกลับมาให้เอ็งได้มากมายขนาดนี้หรือ แต่ว่ามันบาปนะพี่ หมาน่ะ มันต่างจากสัตว์ป่านะ ต่างยังไงวะ ข้าก็เห็นชาวบ้านแห่ซื้อกันโครมโครม แถมยังบอกว่าอร่อยอีกด้วย ภรรยาคัดค้านยังไงเขาก็ไม่ฟัง และยังคงทำแบบนั้นเรื่อยมา จนชาวบ้านรู้สึกว่า หมาของพวกเขาเหมือนจะหายไปทีละตัวสองตัว จนตอนนี้เหลือเพียงไม่กี่ตัว ชาวบ้านก็คิดไปว่า คงเป็นสัตว์ป่าที่ออกมาหากินตอนกลางคืน และเข้ามากินหมาของพวกเขา จึงได้จัดเวรยามเฝ้าดู แต่ปรากฏว่าเห็นนายพรานคนดังกล่าว เข้ามาจัดการกับหมาของพวกเขา ทุกคนที่ซุ่มอยู่กรูกันเข้าไปจับตัวพ่อค้าเนื้อเจ้าเล่ห์จนเขารับสารภาพว่าเป็นคนฆ่าหมาและแล่เนื้อไปขายให้ชาวบ้าน พวกเขาจึงโกรธมาก ลงมือทุบตีพ่อค้าเนื้อจนสลบเหมือด พอรุ่งเช้า หลวงตาเดินบิณฑบาตผ่านมาเห็นร่างของเขา นอนแน่นิ่งอยู่ริมทาง จึงได้ให้ลูกศิษย์นำตัวไปที่วัด พอฟื้นขึ้นมา เขาก็เล่าเรื่องราวให้หลวงตาฟัง หลวงตาได้ฟังก็ถึงกับถอนหายใจ แล้วก็ให้พรชายดังกล่าว ก่อนที่เขาจะกราบลาและกลับบ้านไป 2 ปีต่อมา ชายขายเนื้อคนนี้ก็ได้ล้มป่วยลง ตามเนื้อตัวมีแต่แผลผุพองเต็มไปหมด คล้ายโดนน้ำร้อนลวก ทั้งปวดแสบปวดร้อนทรมานแสนสาหัส ไม่มีหมอคนไหนรักษาได้เลย ส่วนภรรยาก็คิดว่าน่าจะเป็นโรคกรรม ที่เขาเคยลวกหมาด้วยน้ำร้อน จนเนื้อตัวเขาผุพอง น้ำเหลืองไหล น่าเวทนายิ่งนัก ภรรยาได้ไปขอน้ำมนต์จากหลวงตาเพื่อรักษาอาการ หลวงตาก็บอกว่า มันคงแค่ทุเลาเท่านั้นแหละโยมเอ้ย ไม่อาจทำให้หายขาดได้ มันเป็นโรคเวรโรคกรรม ทำใจไว้บ้างก็ดีนะ ภรรยาจึงได้กลับมาบอกกับสามี นายพรานจึงทำใจ เขาทรมานอยู่หลายปี ที่สุดเขาก็สิ้นใจตาย แต่ก่อนตายเขาก็เอาแต่เห่าหอนทั้งคืน จนเพื่อนบ้านผวา และเสียงนั้นก็ค่อยๆเบาลง จนเงียบไป ชายขายเนื้อได้สิ้นใจลงในที่สุด